ฟุบฟุบฟุบ ทำไมเจ้าเด็กบ้านั่นถึงได้เคลื่อนไหวได้รวดเร็วเช่นนั้นกันนะ การเคลื่อนไหวของมันผิดแปลกจากคนปกติทั่วไป ข้าคิดว่าเจ้านั่นจะต้องปิดบังพลังที่แท้จริงเอาไว้แน่นอน พวกเขายังไม่หยุดไล่ตามข้าอีกอย่างนั้นหรือ บ้าชะมัดเลย หากพวกเขาอยู่ในขั้นที่สี่ของระดับจิตวิญญาณคงจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับข้า แล้วไหนจะมีถึงสองคนอีกล่ะ ฟลุปตึก เดี๋ยวสิ หากข้าใช้เคล็ดวิชาสามอัศนีบาทจัดการพวกเขาล่ะก็ ไม่สิ หากข้าพลาดขึ้นมา มันอาจจะส่งผลกระทบต่อตระกูลฉู่ก็ได้นะ วิ่ง อึก เกิดอะไรขึ้นกัน อึก ที่นี่ กึก ตึก สัมผัสเมื่อครู่นั้น ตรงนั้นใครกัน ที่นี่หรือว่าจะเป็นสุสานหมื่นอิฐกัน ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย และจงรับผลของการกระทำของเจ้าซะ เหตุใดอยู่ดีๆ พวกเราถึงได้เข้ามาที่นี่กันได้นะ ข้าได้ยินมาว่าผู้ที่เข้ามาที่นี่หากไม่ตายดีก็จะต้องพิการกลับไป ผู้อาวุโสที่นี่คือสุสานหมื่นอิฐเช่นนั้นหรือ เฮ้ แกคุยกับใครน่ะ พวกเจ้าไม่เห็นผู้อาวุโสยืนอยู่ตรงนั้นหรือยังไงกัน เจ้าบ้าไปแล้วหรือยังไง ตรงนั้นมันมีอะไรที่ไหนกันเล่า ดูเหมือนว่าเขาจะเสียสติไปแล้วนะ ข้าว่าเรารีบไปจากที่นี่กันเถอะ เฮ้ รอข้าด้วยสิ เฮ้ นี่พวกเจ้า ระวัง เฮ้ เฮ้ อะไรกัน พวกนี้มันอะไรกันเนี่ย อึก อะอ้า กึก แบบนี้ไม่ดีแน่ เฮ้ ผู้อาวุโสช่วยข้าด้วย <laughs> นี่เขาจะดูข้าตายจริงๆอย่างนั้นหรือ อย่างไรก็ตามข้าจะต้องรีบไปอยู่ใกล้ๆเขาให้ได้ก่อน อึก บ้าชะมัดเลย อึก อ้า เฮ้อ ไม่ไหวไม่ไหว ย่า เจ้าหนูนั่น อ้า เป็นเวลามากกว่าหนึ่งพันปีในที่สุด เจ้าหนูอย่าทำให้ข้าผิดหวังล่ะ เออเออข้าฝันไปอย่างนั้นหรือยังไง เฮ้ ตรงนั้นมัน ดูเหมือนว่าจะเป็นความจริงแฮะ เฮ้ อะไรกัน มีคนกำลังมาอย่างนั้นหรือ ข้าจะปล่อยให้พวกเขาเห็นข้าอยู่กับศพไม่ได้เด็ดขาดเลย ต้องรีบไปแล้ว